สวัสดีทุกท่านนะคะอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับผม
ด้านบนยกมือสูงๆครับ
โอ้ยอบอุ่นมากนะคะ
คือดีแท้
ถือว่าเป็นครั้งที่สองที่ได้มีโอกาสมาที่ปอกุ้งเผาครั้งแรกเราไปสาขาปิ่นเกล้า
อ่าฮะ ใช่ครับปิ่นเกล้า
วันนี้มาที่สะพานใหม่หลักสี่
อ่า
นะคะเช่นเดียวกันนะคะวันนี้เราก็ มากันแบบ เต็มฟอร์มแล้วก็เต็มทีมนะคะ
มาถึงผู้บ่าวผู้สาวล่ะไปว่าไง
ไหนขอเสียงวันนี้ใครโสดครับเสียงดังๆ โอ้ แสดงว่าทุกท่านมาวันนี้โสดทั้งหมดเลยแต่ผมมากับแฟนนะครับ
เอาคักๆเอาแบบไม่ต้องให้ใครฟื้นเลยนะ
ก็ สาขาที่แล้ว ก็ หนูก็ไปกับแฟนเหมือนกันค่ะ มาวันนี้ ก็มากับแฟนค่ะ อะไร
เดี๋ยว